น้องใหม่ใจเย็นนะมันไม่ใช่น้องลงของนะน้องใหม่ เชื่อใจมันนะ
ผมรู้นะ
เพราะแต่เป็นน้องลงคงไม่กินน้ำอย่างนี้นะดูท่าทาง
น้ำแบบแปลกมากเลยนะครับผม
ใช่
ไม่ลงมาดิพี่
พี่ผมจะมาทางนี้นะพี่เช
นี่นะ
เมื่อกี้พี่รู้ว่านะเรายิงลิงได้ตัวหนึ่งด้วย
ลิงเราน้องหลง
เมื่อกี้
ไหนไปเลี้ยงหน่อยดิน้องหลงไปเลี้ยงหน่อยดิ
พี่เสียง ฮะ อะไรนะ
เอาแล้วพี่มากับน้องใหม่เนี่ยพี่มาเนี่ยน้องหลงก็ยังอยู่ฝั่งไทยเลยเด้อ
ไม่ผมขึ้นมาเลย
อ๋อ
ใช่น้องหลงหรือเปล่าดู
โอ้โหทุกคน
ดูท่าทางดูท่าทาง
มันยิ้มมันยิ้มเลยนะทุกคน
ดูท่าทางมันมีเล่ห์เหลี่ยมนะ
แปลกมากเลยนะ
ดูทีครับ
พี่ไม่ไปดูลิงที่น้ำเรายิงได้ตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยววันนี้พี่กับน้องใหม่เนี่ยนอนบนห้างนี้แหละ
เลย
เอาจริงๆวันนี้ต้องลงไปเรียนนะพี่
นะบอกว่าไม่ต้องเอาพี่มันอันตราย
ฮะ
ต้องลงไปเรียน
เรียน น้องหลงไปเรียนใช่ไหม
ใช่พี่เนี่ย
เออน้องหลงไปเรียน
รอเดี๋ยวมันเล่นกันมันก่อนนะพี่เล่นกันมันก่อน
เออคุยล่อๆมันก่อน แล้วน้องหลงมาได้ไงเนี่ย
ก็น้าเนี่ยลงไปรับ
อ๋อ
แล้วทำไมน้องหลงต้องกินน้ำอย่างนั้นน่ะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะพี่ FC ทุกคน ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ฝั่งพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มานั่งห้างของน้าผมนะครับนี่ครับห้างที่ผมมาเนี่ยนะครับก็ห้างที่ผมมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเดินทางมาก็ไกลพอมานะครับผมก็เพิ่งจะมาถึงมันแบบนะครับเนี่ยเหงื่อผมยังออกอยู่เลยนะพี่ FC ทุกคน ก็หลังจากที่ น้าผมเนี่ยมาทำห้างตรงนี้นะ เหมือนกับว่ามีร่องห้วยอยู่นะพี่ FC ทุกคนเหมือนกับว่าได้เจอสัตว์อะไรหลายอย่างนะลงมากินน้ำและบางคืนนะเหมือนกับว่าเจอเสือสมิงนะพี่ FC ทุกคนแปลงกายมันเป็นคนนะเรียกน้าผมให้ลงจากห้างแต่น้าผมไม่ลงนะก็ในวันนี้นะผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะซึ่งผมก็ได้พาน้องใหม่มาเป็นเพื่อนผมนะนี่นะครับ
ขอสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องใหม่นะครับผม
ครับผมยังไงก็คอยให้กำลังใจผมทั้งสองคนเลยนะเราไม่รู้ว่าตอนช่วงตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเกือบจะ5 โมงแล้วนะพี่ FC ทุกคน เพราะเราไม่รู้เราจะได้เจออะไรหรือเปล่าและน้าผมบอกว่า ถ้ามาก็ถ้ามีอะไรลงมาเรียกเราก็ห้ามลงจากห้างเด็ดขาดนะเพราะห้างตรงนี้มันอยู่ฝั่งพม่านะ ก็ที่นี่นะครับ ห้างที่ผมมานี่เป็นป่าหมดเลยนะพี่ FC ทุกคนก็ผมไม่รู้ว่าเรามาเนี่ยเราจะเจออะไรหรือเปล่าและตอนนี้เหมือนกับได้ยินเสียงอะไรยังแปลกๆอยู่ข้างบนบริเวณฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับผม
ก็เอางี้นะพี่ FC ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสี่ยงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย บรรยากาศรอบๆให้พี่ FC ดูก่อนนะ นี่นะครับพี่ FC ทุกคนห้างที่ผมมานั่งนะนี่นะครับมันจะมีลำธารเล็กๆนะลำธารเนี่ยน้าผมบอกว่าเวลาสัตว์ลงมากินน้ำเนี่ยบางทีก็เจอสัตว์เก้งกวาง หรือว่าหมูป่าลงมากินน้ำนะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเลยนะพี่ FC ทุกคนบางทีสัตว์มาทั้งแบบครอบครัวก็มีนะลงมากินน้ำแต่นะผมจะไม่ค่อยยิงสัตว์ที่ลงมาแบบครอบครัวนะเขายิงที่สัตว์ลงมาแบบตัวเดียวนะเพราะวันนี้ผมกับน้องใหม่เนี่ยเราก็ไม่ได้เอาปืนมานะเรากะว่าเราจะมานอนตรงนี้นะเราก็บอกน้าผมเป็นที่เรียบร้อยนะผมกว่าจะมาเนี่ยผมก็ได้บอกน้าผมที่เรียบร้อยเผื่อผมเนี่ย กะมาเนี่ยมาอาจจะนอน พักที่นี่คืนหนึ่งและพรุ่งนี้เช้าผมก็อาจจะกลับนะนี่นะครับ เป็นป่าหมดเลยและน้าผมบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาอย่าลงจากห้างเด็ดขาดนะและช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลา5
นะครับผม
โมงนิดๆแล้วนะเพราะก่อนที่ผมจะมาถึงนี่ก็ ใช้เวลาเดินทางมานานพอประมาณนะใช่ไหมน้องใหม่
ใช่ครับผม
นี่ครับน้องใหม่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมน้องใหม่
เนี่ยเราก็เหนื่อยมากเลย
ใช่น้องใหม่ก็
มาไกลมากเลยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเหมือนปืนเลยว่ะ น้องใหม่ตั้งสติไม่ต้องกลัว
มันคืออะไร
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ๆทุกคน
ชาติพม่า
นี่นะ ก็
อ๋อ ลิงพี่
ลิง
ลิงเสียงลิงไง อันเมื่อกี้เสียงเอิญนะพี่
เสียงเหมือนปืนเลยไง
เสียงเอิญนะคุณ
ก็เราอยู่เนี่ยเราอยู่ฝั่งพม่า
มันได้ยินตรงบริเวณเท่านี้อยู่ข้างล่างนี่หรือเปล่าพี่
ใช่ก็ที่ตรงนี้เป็นที่บริเวณฝั่งพม่าด้วยน้องใหม่ก็มีทางเดียวคือว่ามีทหารกะเหรี่ยงกับทหารพม่ายิงกันหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม
แต่เราทั้งสองคนเนี่ยจะหลบอยู่บนห้างนี้ก่อนนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราทั้งสองคนจะไม่ลงจากห้างนะ
ใช่
เราจะซุ่มดูนะพี่ๆ FC ทุกคนนี่นะลำธารที่เรามาเนี่ย นี่
อันตรายมากเลยพี่เชน
อันตรายน้องใหม่ยังเสียงหนักเอางี้เดี๋ยวเราตั้งกล้องนอนเล่นกันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่พี่อะน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่ๆ FC ทุกคน เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนนี่แหละนะ น้องใหม่และนี่ข้าวของก็อยู่ในกระเป๋าหมดแล้วนะ
ใช่นะครับทุกคนนะเอาสมุดทะเบียนมาผมนะพี่เชน
ใช่ ตั้งกล้อง นี่นะครับ ห้างที่เรามาก็สูงพอมานะพี่ๆ FC ทุกคน ก็ต้องอยู่นะผมบอกว่าทำห้างเนี่ยต้องทำให้สูงๆก่อนนะอย่าทำต่ำๆนะต่ำๆมันเสียว
ใช่ครับผม
นี่นะครับบริเวณนี้ก็เป็นป่าหมดเลยนะ
นี่จะเป็นอันตรายนะ
ป่าดิบชื้นหมดเลย
ก็มันก็จะไปทดสอบกันนะทุกคน
นี่
และนี่คือชายแดนคนฝั่งไทยและฝั่งพม่านะ แต่พวก นี่ก็ยังมันคือก็เรียกชนเผ่ากะเหรี่ยงครับทุกคนอยู่ ในหมู่บ้านนะแต่ที่เราอยู่ในป่านะ ผมระแวงมากเลยนะครับทุกคนแบบ
น้องใหม่ไม่ต้องกลัว
ตัวเองมากเลยนะแบบ
พี่มี
ไปขึ้นห้างข้างล่าง
พี่ ก็เอาของดีจากที่ท่านชายไว้ให้พี่อยู่เป็นสร้อยที่ท่านชายให้พี่ไงสร้อย
พี่เชนนะครับผม อ๋อ ได้แล้วครับ
ใช่ นี่นะครับ มันเป็นทางเดินของ
นี่ครับผม แล้วก็เป็นพี่เชนนะครับผมนี่ครับพี่เชนนะ
มันเป็นทางเดินของทหารกะเหรี่ยงกับทหารพม่านะทหารกะเหรี่ยงเวลาเดินขึ้นไปฝั่งพม่าเนี่ยจะเดินไปเส้นนี้นะทางเส้นนี้นะ ทางเดินของ
เพชรนี้เหรอพี่
ใช่เป็นทางเดินของทหารกะเหรี่ยง
ทางกะเหรี่ยงอ๋อถ้าเป็นทหารกะเหรี่ยงก็ยังดีนะ
ใช่ ใช่จะเป็น
แต่ถ้าเป็นทหารพม่านี่คือเราจบนะเราก็ต้องหมอบไปเป็นเชน
ใช่ต้องแอบเลย
เพราะอันตรายต่อชีวิตเราทั้งสองนะครับผม
นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมง กว่าแล้วนะ ช่วงเวลาก็เริ่มเย็นขึ้นทุกทีบรรยากาศก็เงียบนะ
เย็นมากเลยนะ
เราจะฟังเสียงเดียวน้องใหม่เราจะไม่พูดละ
มาใกล้มากเลยทุกคน มาใกล้มากเลยนะ ผมขึ้นห้างนี้นะครับผม ผมขึ้นห้างนี้ผมก็เหนื่อยแย่แล้วครับผม แบบไม่เคยมาป่าแบบนี้ขนาดนี้นะจากชายแดนพม่านะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนพักแป๊บนึงนะ
ผมมาก็ ดูแถวบ้านนะทุกคน แต่ก็ออกไปจนภัยบ้างนะนิดหน่อยนะแต่
เดี๋ยวพี่จะเอ็นหลังสักหน่อยนะน้องใหม่
ห้างนี้ผมมาเนี่ย เราก็จะไปเข้าตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวพี่จะนอนพักสักแป๊บนึงนะ
นานเหรอเดี๋ยวผมเดินทางให้ป่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ๆ FC ทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศก็เย็นร่มรื่นดี
นี่คือบรรยากาศ ตอนเย็นที่
พอเดินมาก็เหนื่อยด้วย
ป่า ห่างไกลจาก
อุ้ยเสียงอะไรวะเสียงสัตว์อะ
ไทยนะทุกคน
น้องใหม่เสียงอะไร
เสียง
เสียงสัตว์อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ว่ามันเหมือน
ไม่เห็นเลยนะ
เสียงอันนั้นปะ
เสียงสัตว์อะไรสักอย่างฮะ
อีเห็นปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือสัตว์อะไรพี่
ไม่รู้
เสียงผมก็ได้ยินนะ
เสียงมันลิงหรืออะไรสักอย่างนะอยู่บริเวณนู้นนะ
ใช่นะพี่ นะครับทุกคน นี่นะมันเป็นทาง แม่น้ำนั่นทุกคนที่พลทหารก็เรียนทางประมาณต้องผ่านเรามาแวะมากินนะมาตักกินนะเพราะในป่านี่
ใช่
หาน้ำยากนะทุกคนมีเส้นเดียวนะทุกคนแบบอันตรายมากเลยนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมน้องไหม
ได้ยินไหมพี่
ฟังฟังฟัง
มันเสียงอะไรได้ยังไง
ฟังฟังฟัง
โอ้โหไอ้จ่อ พี่
จ๋อ
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะพี่เสียงแถวนี้นะ
มันอยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นไม้ใหญ่นู่นป่ะ
ไหนพี่
ฝั่งทางนู้นอะ
นู่นเหรอ
ใช่
ทุกคนนี่นะ
ทางนู้นนะ
เป็นอะไรสีเขียวนะแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านได้ยินเสียงแค่แม่น้ำนะ เมื่อกี้มาแล้วได้ยินเสียงเอ็นแล้วนะทุกคน
ใช่
แต่ผมแบบขาสั่นเลยนะครับผมได้ยินเสียงเอ็นครั้งแรกนะ ในป่าในชายแดนขนาดนี้ทุกคนแบบ
น้องใหม่ไม่ต้องกลัวนะอย่ากลัวนะถ้ามีอะไรขึ้นมาอย่าลงจากห้างนะ
ใช่พี่ ผมมาแล้วผมก็ไม่กลัวนะพี่
นั่งนี่นั่งดีๆเดี๋ยวตก
นะป่าพี่ชายทองคนเองนะบอกนะทุกคน
ไม่
นี่นะน้องใหม่
มันไม่เจอวี่แววอะไรสักอย่างนะพี่เชน
ก็เดี๋ยวเรานอนพักก่อนดีกว่าอย่างนั้นนะ
แม่ก็ดีนะที่เราไม่เจอวี่แววอะไรสักอย่างนะ
ใช่นอนพักก่อนดีกว่า
ถ้าเรามานั่งห้างแบบชิวๆนะทุกคนแบบ มานั่งแบบสบายๆเย็นๆนะทุกคน งั้นนอนก่อนพี่เชน
ใช่
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องใหม่น้องใหม่ ใครวะ เฮ้ย
ผมยังไม่ทันมาเลยพี่
พี่ไม่
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยน้องหลงเหรอวะ
พี่เชน
ไม่ใช่
นี่คุณใครเนี่ย
พี่เชน
ต้องลงปะ
น้องหลงวะเฮ้ย
เ
เฮ้ยดูมันกินน้ำเฮ้ย
ฮ้ย
ไม่ใช่น้องหลงแน่ๆน้องใหม่
โอ้ทุกคนเห็นไหมครับคุณนี่นะ
ไม่ขึ้นก็ไปหาน้าพี่
หืม
รู้ได้ไงพี่อยู่เนี่ย
ฮะก็น้าบอกอะพี่
อ้าว น้องหลงอยู่ฝั่งไทยไม่ใช่เหรอ ดูมันกินน้ำดูมันกินน้ำนะ
เอ้ยทำไมน้องลงกินน้ำเงี้ย
แปลกนะน้องหลงกินน้ำไม่ใช่ใช่ใช่
แปลกนะทุกคน มีมือไว้ลองกินได้นะแต่
ใช่
เกิดกินทางปากนะทุกคน
มันซับอะไรสักอย่างเลย
ใช่นะ
ไปพี่ไม่กลับกัน
ฮะกลับ เอาดีน้องหลง
น้าบอกว่าอะไร
นี่นะน้องจะน้องไม้ใจเย็นนะมันไม่ใช่น้องหลงของนะน้องไม้ เชื่อใจมันนะ
ผมรู้นะ
เพราะแต่เป็นน้องหลงคงไม่กินน้ำอย่างนี้นะดูท่าทาง
กินน้ำแบบแปลกมากเลยนะครับผม
ใช่
ไม่ลงมาดิพี่
พี่ผมจะมาทางนี้นะพี่เชน
นี่นะ
เมื่อกี้พี่รู้ว่านะเรายิงลิงได้ตัวหนึ่งด้วย
ลิงเราน้องหลง
เมื่อกี้
ไหนไปเลี้ยงหน่อยดิน้องหลงไปเลี้ยงหน่อยดิ
พี่เสียง ฮะ อะไรนะ
เอาแล้วพี่มากับน้องใหม่เนี่ยพี่มาเนี่ยน้องหลงก็ยังอยู่ฝั่งไทยเลยเด้อ
ไม่ผมขึ้นมาเลย
อ๋อ
ใช่น้องหลงหรือเปล่าดู
โอ้โหทุกคน
ท่าทางดูท่าทาง
มันยิ้มมันยิ้มเลยนะทุกคน
ดูท่าทางมันมีเล่ห์เหลี่ยมนะ
แปลกมากเลยนะ
ดูดิครับ
พี่ไม่ไปดูลิงที่น้ำเรายิงได้ตัวเยอะเลยอะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยววันนี้พี่กับน้องใหม่เนี่ยนอนบนห้างนี้แหละ
เอาจริงๆวันนี้ต้องลงไปเรียนนะพี่
น้าบอกว่าไม่ต้องเอาพี่มันอันตราย
ฮะ
ต้องลงไปเรียน
เรียน น้องหลงไปเรียนใช่ไหม
ใช่พี่เนี่ย
เออน้องหลงไปเรียน
รอเดี๋ยวมันเล่นกันมันก่อนนะพี่เล่นกันมันก่อน
เออคุยล่อๆมันก่อน แล้วน้องหลงมาได้ไงเนี่ย
ก็น้าเนี่ยลงไปรับ
อ๋อ
แล้วทำไมน้องหลงต้องกินน้ำอย่างนั้นน่ะ
หรือน้องหลง แคนถากกับน้องหลง หรือมึงเป็นง่อย
ทำไมต้องกินน้ำอย่างนั้นปกติน้องหลงจะไม่กินน้ำอย่างนั้นนะ
ใช่นะครับผมดูนะ
ใช่น้องหลงหรือเปล่า
ดูนะทุกคนดูหน้าดีนะทุกคน โอ้หน้าโตมากเลยนะ
ใช่
ที่น้องหลงหน้าตาสดใสนะครับผม
ใส่ไม่ใช่ดูท่าทาง
แต่นี่หน้าโตมากเลยนะครับทุกคน
ดูครับ
ดูนะ
ดูดิ
มันเดินมาเดินมานะที่แถวนี้บริเวณแถวนี้ครับทุกคน
ดูดิมันชวนอะไรลงจ้าง
น้องหลงไปไหนอะ
ไปแล้วดูมันกระโดดอุ้ยมันกระโดดไกลมากเลยเฮ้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 ย
น้องหลง ไหนอะ
มันขึ้นไปแล้วปะทุย มันไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้องหลงมันไม่ใช่น้องหลงแน่ๆน้องใหม่ โดนเล่นแล้วไง
แรง
มัน
เดี๋ยวเล่นเลยพี่
นั่ง ระวังนั่งดีนี่นะเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดแล้วนะพี่ๆทุกคนถ้าเป็นน้องหลงตอนนี้น้องหลงอยู่ฝั่งไทยแล้วก็เรียนหนังสือใช่ไหม
ใช่พี่วันนี้นะน้องหลงไปเรียนนะ
ใช่ พอเรามาเนี่ยเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับผม
เรามาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เรามากว่าจะถึงเนี่ยบ้านน้าเรามานอนที่บ้านน้าคืนหนึ่งแล้วแล้วเช้านี้วันเนี้ยช่วงเย็นเนี่ยเราจะมานั่งห้างเสร็จเรานอนที่นี่แล้วเช้ารุ่งเราค่อยบอกน้านะไม่มีใครรู้นะ
ใช่
นี่นะแล้วอยู่ก็มีน้องหลงเหมือนน้องหลงนะแต่ท่าทางไม่เหมือนน้องหลงเลยกินน้ำกินท่า
แบบมันเหมือนแบบถ้าอะไรไปเรียนพี่กินน้ำอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนสัตว์อะไรสักอย่างเสือหรือเปล่า
เหมือนกันพี่
และเหม็นสาบด้วยนะ
ใช่มันกลิ่นหึงแบบ
กินเหม็นมากเลยนะ
แรงเขาจมูกผมเลยนะ
ใช่
ถ้าทุกคนนะถ้าเป็นคนนะครับผมจะใช้มือตักกินนะ
เฮ้ย
แต่อันนี้ประหลาดมากอะไรพี่
น้องหลง น้องนัดเฮ้ยน้องใหม่นู่นนู่นมันอยู่นู่น
อะไรพี่นะอ๋อนะ
ดูที่มันเดินไปเดินมามันอยู่ใต้ห้างเราตลอดนะ เชื่อใจไม่ได้นะ
มันเดินมาแบบ เดินไม่ถูกกับพี่แบบ มันมองแล้วหลอนเลยนะ
ใช่มันจ้องเราเหมือนมันต้องการอะไรสักอย่างนะ
แต่ยังไงเราก็ไม่ยอมอายนะครับผม
เราจะไม่ลงนะเพราะอยู่ในป่านี่เราไม่ลงจากห้างเด็ดขาดนะ
ดูมันเดินรอไปรอมา
แต่มันเดิน และตัวผอมแง่เลยน้องลงที่ปกติมันจะอ้วนกว่านี้นะ
ใช่ ฉันต้องลงใช้แล้วผมจะแบบดูแบบคนกันนิดหน่อยนะ
ใช่
คนในการแอดตัวนี้บนอะไรอ๋อ
เฮ้ยดูดิ มันไม่กระพริบตาแล้วมันมอง ดูดิครับดู
ไม่ได้ไม่ได้
มันทำท่าดูมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนมาลงมานะ ไม่ใช่นะ
ขนาดตอนกลางวันนี่กลางคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้นะ
ใช่ทุกคนแบบ
คืนนี้เราจะได้นอนหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ คนมันรู้หมดเลยนะ แปลกมากนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวมากินน้ำไหม
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยมันกินน้ำอะไรเงี้ยวะ
สุดยอดพี่
ดูดิ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มันไม่ใช่น้องหลงแน่ไม่ใช่น้องหลง
สุดยอดพี่กีตาร์นี่ ดู
เฮ้ยมันมีเขี้ยวด้วยนะวะ
ดูเห็นพี่เดี๋ยว มันเหมือนอีนะพี่นะ
นี่เขี้ยวมันด้วยไหมมันจะ
ใช่แล้ว พี่เชนแบบ มันเป็นยังไงพี่ดู มันจ้องเราตลอดเลยนะพี่เชน
ใช่มันจ้องเราตลอดเลย
มันเรียกไงพี่ ดู มันเรียกนะพี่เชน ดูไม้นะ
ผมมันจะสะกดจิตน้องใหม่เดี๋ยวน้องใหม่ยิ่งจิตอ่อนอยู่ด้วยนะ
ถ้ามันตัวจีผมพี่จับผมให้แน่นนะ
โอเคนี่นะ มันนั่งรอดูดิมัน
แต่ผมหมุนคุณผมหมุนเลยพี่
ดู
ผมรู้สึกตัวเลย
น้องใหม่ไปไร
เปล่าพี่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะน้องใหม่มันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะ ดูดิดูดิ
แล้วผมดูเขามันต้องลงนะพี่นะ มันต้องลงมาไงนะ
ใช่เหมือนน้องหลงแต่มันไม่ใช่น้องหลงนะดูมันทำท่าทางนี่
มันต้องลงมานะแบบ
ไม่
อ่ะ เอ้ยนี่ต้องลงนี่
ลงมาเร็วเว้ย
ใช่พี่
ไม่ใช่
ใช่ มันเรียกผมอ่ะ ใช่พี่ดูมันยิ้ม
มันไม่ใช่น้องหลงน้องใหม่
เดี๋ยวใช่ไหม
มึงจะไปไหนไหม
อะ
มึงจะไปไหนตั้งสติดิตั้งสติตั้งสติ มันไม่ใช่น้องหลง มึงตั้งสติดิมันหลอกล่อมึงอะ ดูดิมึงดูมันมันไม่ใช่น้องหลงตั้งสติ พี่เชนเนี่ยจำได้เปล่า
โอ้ตอนนั้นเลยพี่ผมเจ็บอ่ะ
มันไม่ใช่น้องหลง ซึ่งตอนนี้น้องใหม่ก็เหมือนกับว่าจะโดน ไอ้สมิงมันสะกดจิตนะเหมือนกับน้องใหม่เนี่ยจะลงจากห้างอย่างเดียวนะดูดิ มึงจะตามไปไม่ได้นะ ตั้งสติได้ยัง
เอาไม่ได้พี่เอาไม่ได้
มันไม่ใช่น้องหลงมึงมานั่งห้างในป่านี่น้องหลงไม่มาแล้วไม่มีใครมาหรอก นี่นะเหมือนเขามันจะสะกดจิตน้องใหม่นะดีที่ผมเตือนสติน้องใหม่ไว้นะ
ทุกคน ที่ผมงงมากนะอยู่ดีพี่เฉินตีผม
ดู
ขอต้มน้ำผมรู้สึกเจ็บมากเลยเอ้ย มันเรียก
ไม่ใช่น้องหลงมันไม่ใช่น้องหลง
ไม่
จะไปหลอกล่อมันจิตอย่าอ่อนถ้าจิตอ่อนแล้วมันคุมตัวเราไปได้นะนี่นะผมจะพยายามบอกน้องใหม่ตลอดนะ
เร็ว พี่ โอเค
เดี๋ยวน้องใหม่จะหลุดเอานะ
ไม่ ไป มึงไม่ใช่น้องลงไอ้สัตว์
ไปเลยมึงเป็นใคร
มึงไปเลย
นี่นะพี่
มาทางไหนกันไปทางนั้น แบบนี้ผมงงมากเลยนะ จูดีตัวพี่เชนตบหัวนะแบบตบไหล่นะ
น้องใหม่จะลงจากห้างอย่างเดียวอ่ะ ดูดิ
ขอรับของคุณพี่เชนนะทุกคนที่เตือนสติผมนะแบบ
ดูดิมันชี้หน้าน้อง ดูดิ
ไม่ได้ มีตรงดูนะแบบทุกคน
ไม่ใช่น้องหลงนะน้องหลงนี่ไม่ใช่
นะ
น้องใหม่คืนนี้เราต้องนอน
มาส่งน้องลงนะแดดดูเอ้ยกระโดดไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ทุกคน
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มันให้ไม่ได้อะ
ไม่รู้
ไม่ได้
น้องใหม่จะหลุดเอาอย่างเดียวเลยนะพี่ๆทุกคน
ไม่ได้ เราโดดชั้นนี้นะ
น้องใหม่เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรา ปิดกล้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรานอนพักก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคพี่งั้นเรานอนพักผ่อนนะ
ใช่ก็พี่ๆสินะ
มันปวดหัวมากเลยตอนนี้
พอน้องใหม่เดี๋ยวผมต้องพาน้องใหม่นอนก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่น้องใหม่
ใช่
สติจะหลุดกว่านี้นะเพราะถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวน้องใหม่สติหลุดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวน้องใหม่ลงจากห้างเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เราเดือดร้อนทั้งสองคนเลยนะก็เอางี้นะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องใหม่เนี่ยจะขอตัว
นะพี่ นะครับ
นอนพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเผื่อกลางคืนเนี่ยผมอาจจะถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีหนึ่งนะถ้าน้องใหม่ไม่ไหวปุ๊บผมก็คงจะตั้งกลับพรุ่งนี้เช้าแหละแต่เดี๋ยวเย็นนี้ผมอาจจะลงไปไม่ได้แล้วแหละ
ใช่
พอดูแล้วดูสถานการณ์แล้วไม่ดีแล้ว ก็เหมือนกับว่ามีอะไรแปลกๆมาเรียกน้อง
ใช่ครับทุกคน
มันแปลงกายเป็นน้องหลงจะมาเรียกน้องใหม่
แล้วผมงงมากเลยผมแบบมึนหัวมากเลยนะพี่
ใช่
มันแบบลอยมันนอนนะพี่มันเพิ่งตื่นเมื่อกี้ มันนอนลึกฝันลึกมากเลยนะ พี่ชายตบมาทีแม่งปวดแขนที่
ก็เอางี้เดี๋ยวผมกับน้องใหม่เนี่ยคงต้องขอตัวลาก่อนนะพี่ๆทุกคนยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราทั้งสองคนด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะพี่ๆทุกคนยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับ